ได้แล้วครับ เปลี่ยนปั๊มน้ำ โอ้ ปั๊มน้ำรั่วฟอร์ด หม้อน้ำได้แล้วM19 สั้นๆดำๆผมตัวหนึ่งไม่หายไปเลย ตัวสั้นๆนะหายไปตัวหนึ่ง ปั๊มน้ำรั่วเปลี่ยนหัวเผาแล้วติดแล้วครับเครื่อง ท่อเสียตันอีกเดี๋ยวเอาอะไร
เบอร์ 10
เบอร์ 10ไม่รู้หรอกอยู่นั้นมั่งลงไปดูนู่นน่ะตรงไอ้ปูพื้นนู่นน่ะ นู่นน่ะเขาเอามาเก็บนู้นหรือเปล่าแถวนั้น ลองหาดูครับ ปั๊มเช็คแล้วไม่รั่วแล้วครับ ท่อน้ำมันสั่นๆน่าจะเป็นตัวแยกเนี่ยเสีย หัวเผาเปลี่ยนแล้ว4หัวครับ เดี๋ยวน็อตเบอร์ 10ตัวหนึ่งยังไม่ได้ขัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนค่อยหาใส่ นี่ใส่แล้ว2หัวเผาได้แล้ว โอ้สายพานไดมิ่งโอเคแล้ว มันเครื่องเติมแล้ววัดแล้วครับ เปลี่ยนปั๊มน้ำใหม่ ปั๊มน้ำรั่วครับ อะไรเก่าอยู่ไหนไม่รู้อะไรเก่าปั๊มน้ำ เอ้ย ปั๊มน้ำรั่วครับ รั่ว มันเสียตามอายุการใช้งานครับ ใช้งานมานานแล้วก็รั่วปกติ ปั๊มน้ำใหม่ น้ำรั่วถ้อยเสียตันอีก ดูท่อตันหรือเปล่าไม่รู้โอ้ย ว่าแต่คนอื่นท่อตันนะเจอในร้านตัวเองโอ้ย ดูก่อนตันหรือเปล่า โอ้ หาดูท่อพับ สงสัยจะตันอีก ฟอร์ด เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูเร่งขึ้นได้ไหม เช้าได้อยู่ครับ สตาร์ทเครื่องดู ลองดูเกียร์ด้วยว่างไหม สตาร์ทรถครับเข้าไปรถเลยไม่ต้องนี้ครับ เกียร์ว่างเปล่าว่างแล้วเผาหัวก่อน เผาหัวครับ หัวเผาเนี่ยมันต้องเผาสองครั้งคันนี้1 2 3 4ดัดแล้วครับ ช่างก็ตั้งมาน้อยครับเพื่อจะไม่ให้หัวเผามันไหม้เขาก็เลยตั้งมา4 วิครับ1 2 3 4 5ดับแล้ว5 วิครับธรรมดาต้องประมาณ8หรือ10 1 2 3 4 5เนี่ยเขาตั้งมา5สตาร์ทตึ้งเลยครับ ได้แล้วครับ ดูรอบเครื่องยนต์นะ ถ้าไม่มีปัญหาจะเร่งได้ 3,000 รอบ 4,000 รอบนะ ได้แล้วครับ ได้แล้ว โอเคแล้วครับ โอ้โหร้องแล้ว ร้องแล้วครับร้องแล้ว เสียงดังหน่อยไม่ได้ร้องเลยกันขโมย ถอดถ้อยเสียออกครับ ถ้อยเสียตันอยู่เลย มันดัง เครื่องนิ่งกริบครับ โอ้ ตั้งเครื่องนิ่งกริบ มีอะไรเป็นของผมบ้างยาวกลับอ่ะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวให้แกเยอะไอ้พบเอาไปหลายตัวแล้ว โอ้เครื่องยนต์นิ่งมากครับเปลี่ยนปั๊มน้ำใหม่ ปั๊มน้ำใหม่น้ำไม่ไหลครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำ ไม่มีรั่วครับ83.4โอเคครับ ที่เป็นช่างก็ตายน้ำตื้นครับ เห็นไหม รองโซล่าไม่ทำงาน เครื่องสั่นดิ๊กๆรองโซล่าเสียครับ ไอ้กรองโซล่าไอ้ตัวแยกเนี่ยเสีย ตัวแยกเนี่ยเสียทำให้เครื่องยนต์สั่นจะเปลี่ยนนี่ใหม่ครับ ไม่ทำงานครับ ถอดทิ้งแล้ว รอตรงแล้วรอที่เข้าปั๊มแล้ว เดี๋ยวจะมีตรงนี้แล้ว สตาร์ทใช้แล้ว โอ้นิ่งกริบเลย แจ๋วเลยลุงเนาะเช็ควาล์วสองรอบไปแจ๋วเลย อย่างเงี้ยผ่าน ไม่เมื่อวานมันสั่นดึกๆอยู่
ใส่ท่อแค่นี้ก็พอแล้ว
ไอ้ท่อเนี่ยถูกแล้วอันนี้วิเคราะห์ถูกแล้ว
ใส่ท่อแค่นี้พอแล้วไม่ต้องต่อแล้วไม่ไหล
ครับ นั่นแหละ เอาไว้นี่แหละกรองเผื่อจะขายได้ ไม่ไว้เนี่ยไว้ข้างนอกเนี่ย ไว้ เอาไปไว้ข้างในไปในห้องเดี๋ยวหายครับ ได้แล้วครับ โอ้ใบพัดอ่ะมือหลังอ่ะ สีปั๊มอ่ะใส่น้ำยาวันนั้นอ่ะแรงยิ่งหมายเลย ตอนนี้อัดน้ำยาเยอะ แรงมากครับได้แล้วครับเครื่องยนต์ ท่อเสีย แค่กรองโซล่าตัวเดียวครับโอ้โหหาตั้งครึ่งวัน ใครจะเลือกมันจะเสีย ตอนมาไม่เสียครับดีๆอยู่เลย เปลี่ยนแล้วนะ ตอนมาไม่เสียครับ เปลี่ยนท่อกรองใหม่กรองโซล่าตัวเดียวเองครับหาตั้งครึ่งวัน เดี๋ยวดับเครื่องสตาร์ทดูครับ ดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทดูใหม่ดับแล้ว เผาหัวก่อน 1 2 3 4 5ตึ้งเขาตั้งมา5 วิครับ จริงต้องประมาณ10อ่ะ1 2 3 4 5สตาร์ท ติดแล้วครับ ช่างกลัวหัวเผาขาดเขาก็เลยตั้งมาน้อยครับ แต่ยืมไปฉายก่อน อะไร โอ้เจ๋วเลยครับ ซื้อไปฉายใหม่อยู่ นู่หล่นหมดเลย โอ้
โดนขา
หล่นหมดเลยครับไปฉาย โอ้เจ๋วเลย ลูกเก็บไปนั้นด้วยน็อตสองอัน นู่นวางบนโต๊ะ ได้แล้วครับ ไม่รั่วนะ มันโซล่าไม่รั่ว ผมว่า ไม่ได้เป็นนี่หาอะไรเป็นที่นี่แหละ เนี่ยแค่กรองโซล่าตัวเดียวกับพลาดช่างพลาด โทษปั๊มโทษอะไรมั่วซั่วไปหมดเลย
ใครโทษ
ว้าไปดู
โทษว่าผมมาปั๊มไปซ่อม
ผมต้องโทษไปก่อน